เป็นเด็กดาดฟ้าก็มีความสุขได้ ถ้าเขาไม่โดนคนใจร้ายรังแก ที่ถ่ายอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเดินเข้าไปแล้วน้องเขาหนี ตัวนี้ทำหมันแล้วค่ะ แม่ข้าวเจ้าจะไม่พูดว่าใครใจร้าย เพราะคนที่ทำเขารู้ดี แม่ข้าพเจ้าได้ให้อาหารให้ขนมให้ของเล่น เห็นเขาเล่นอย่างสนุก แม่ข้าวเจ้าก็ดีใจแล้วค่ะ ไม่อยากให้เขาไปไหน ให้อยู่แบบนี้ อยู่ในที่ปลอดภัย ที่ไม่โดนน้ำร้อนสาด ถ้าน้องยอมอยู่ในบ้านได้ แม่ข้าวเจ้าก็เลี้ยงแล้วค่ะ